สวัสดีจ้า ตอนนี้ยายบัวกำลังจะกินทุเรียนนะจ้า ทุเรียนที่เปิ้นเอาไปขายจ้า นี่จ้า สุกพอดีกินจ้า นี่เปิ้นเอาไปขายทุกมื้อ สุกขายดีบางครั้งเลยจ้า แล้วก็สองมื้อเปิ้นจะมาให้ยายกล่องหนึ่งจ้า เพราะว่าให้กินหลายก็บ่ได้ มันบ่ดีจ้า มันสิฮ้อนในเพิ่นจ้า ยายบัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มากินบักทุเรียนนำกันเด้อ
พี่แจ๊สสวัสดีค่ะ
อยาก
เอาเลยค่ะ เอาบัวใหญ่ๆ นี่ค่ะ นี่ เปิ้นบ่อยากบายมันเหม็น เปิ้นบ่กินเลยจ้ะ มันกินบ่เป็นจ้ะ ท่านกินเป็นคือสิเปลืองเงินค่ะ กินดอกจ้ะ เป็นตาญาติกันกินพร้อม
มาเด้อ มาเด้อ มากินบักทุเรียน
เฮ้ย อันนี้เราอ่ำคำใหญ่แท้จ้ะ พอเราน้อยแนวเรามักยายบัว หวานปะ
หวาน
หอมปะ เอาข้าวใส่ปะ เอาข้าวใส่ไหม <laughs> อันนี้กำลังสิจกข้าวใส่แล้วจ้ะ
เพื่อนก็กินอันนี้นะ บัวนี่
ทุกเทื่อคือเห็นกินกับข้าวคือแท้ทุเรียนเนี่ย เบิ่งนะจ๊ะ ถ้าแม่นเปิ้นกินเป็นเปิ้นก็สิเปียงว่าซั่นล่ะค่ะจ้า เบิ่ง เพราะเปิ้นเป็นคนกินหลาย อันอิหยัง กากข้าวเป็นในอิหยังก็โนเห็นนะแม่
ฮอนบ่ได้ ปวดกลาง
เอ้า บัดนี้อ่ำคำใหญ่ๆ พุ้นน่ะ แซ่บจ้ะ ให้ยาย
มาเด้อ มากินนำกัน อยากบ่
อยากอยู่
สั่งเอา
อยากสั่งเอา มันไม่ได้ส่งทั่วไทย มันส่งแต่จังหวัดกาฬสินธุ์ยาย ส่งบ่ได้ ทั่วไทยบ่ได้ อีแม่เพิ่นจังสิอยาก ยายตาเด้อจ้าจังสิอยากทุเรียน
ผู้ใดบ้านี้
รถเขาขี่ผ่าน หมาก็เห่าดีๆ จ้ะ
สายสาย มากินบักทุเรียนกับข้าว กินต้มอึ่งแล้วมันบ่อุ่นท้อง
ต้มอึ่งแล้วบ่อุ่นท้อง ตามด้วยบักทุเรียนแม่นบ่ยาย
กินบักทุเรียนกับข้าวบัดนี้
โบ้ย บามคำใหญ่ๆ คือสองมื้อเปิ้นจังสิเอามาให้ยายกล่องหนึ่งจ้ะ
มีสามบัว
มีสามบัว 350 บาทจ้ะเนี่ย ซ้ำเนี่ย แต่ว่าน้ำหนักมันก็อยู่ที่ 6 ขีดเด้อจ้ะเนี่ย 350 บาท เฉพาะเนื้อ กินนำยายบ่ กินกับมันมังข้างยายเพีย น้องจัดก็กำลังหัดกินทุเรียนนำยายเฒ่าเด้อจ้ะ กำลังสิแบ่งกันแล้วจ้ะ
อุ้ย ยายคือให้จัดหลายแท้
คุณนะ
ยายก็อิ่มแล้ว
แต่กี้กินบ่เป็น น้องจัดนี่ก็กินบ่เป็น คือกันแล้วก็เปิ้นจ้ะ บัดนี้
ยายกิน
ตั้งแต่แม่เอาทุเรียนมาขายเนี่ย หัดกินจักเทื่อแล้วยาย สามเทื่อนี่บ่ กินสามเทื่อนี่แล้วจ้ะเนี่ย ว่าแต่ยายกินก็กินพร้อมยายกินทีละบัวทีละบัวจั่งซี้จ้ะ มันก็เลยได้เอา สองมื้อได้เอามากล่องหนึ่งจ้ะ เพราะว่าเฮาไปรับมานี่เพิ่นจะแถมให้ทุกมื้อจ้ะ เพิ่นจะแถมให้มื้อละสองกล่องหรือสามกล่องแล้วแต่ แล้วแต่ร้านเพิ่นก็ใจดีดีจ้ะ
นี่ดำๆ เนี่ย
ก็ได้เอามาให้ยาย แล้วก็ไปกับน้องเพิ่นก็แบ่งกันผู้ละกล่อง อิหยังยาย กากข้าวบ่ บุ้ย บุ้ย มีแต่คนกินงุมงำงุมงำอยู่ เอา แซ่บบ่คะ
แซ่บค่ะ
แต่กี้คือบ่กิน บัดนี้คือกินคะ เป็นตาเปลืองเงินบ่คะบัดนี้ แต่กี้มีแต่ยายกินคนเดียว ซื้อมาหลายปานใดก็มีแต่ยายกินจ้ะ บัดนี้มีโตหารแล้วจ้ะนี่ มีโตหารแล้ว น้องจัดหัดกินทุเรียนแล้ว โบ้ย ยายบุรีคำใหญ่ โบย โบย แซ่บคักติยาย แซ่บกว่าต้มอึ่งกันบ่ยาย คุณนะ น้องจัดก็พอน้องจัด
ก็ง่ายๆ เอาให้มันหลาย
บุ้ย เลียฮอดมือบัดนี้จ้ะ เบิ่งเอาโลด จักแซ่บบ่แซ่บพุ้นน่ะ ย่อยมันย่างอยู่ปาก โอ้ ทิชชู่นั่นคือบ่เช็ด
หมดบ่ล่ะ ขนาดยายกิน เอาท้องมันน้อย
ปวด ยายก็กินไปแต่แซ่บเป็นแซ่บ บายใส่เข่าซะละ ปวดน่ะ แม่นหยังคือบ่ว่าหยังที่นี่คือได้ก็ได้ว่า
สายเบิ่งคลิป มากินบักทุเรียนกับข้าว เบิ่งมาทุกมื้อเนี่ย
เอิ้นยายสายมากินทุเรียนพะนะจ๊ะ อุ้ย คัก ยายกับหลาน อิ่มไปนั่น เอาอีกบัวหนึ่งมานะ แต่ว่ายายส่ำนั้นเราก็อิ่มแล้วจ้ะ ไอ้จัดก็ ไอ้จัดมิ้นก็สิอิ่มแล้วล่ะจ้ะ ส่วนอันนี้คงสิเป็นมื้ออื่นจ้ะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้เปิ้ลก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่จัด สวัสดีค่ะคุณยายบัว
สวัสดีจ้า อิ่มแล้ว กินบ่หมด
<laughs> พุ่นน่ะ บุยบุย ไอ้จัดแม่บุย
กูให้ท้องมัน